ขายไอติมนะคะ ขายยูคานะคะ แถวนี้ขายไอศครีมบ่ โอ้ นี่ไงเจอเด็กๆนี่ มาแต่ไสนี่
มาแต่ อำเภอลูก
มาแต่อำเภอ
จ้า
เอาจ้าเราขนมก็สั่น มาแต่อำเภอ ได้ขนมหลายบ่
บ่ค่ะบ่ทันคน
บ่ทันเพิ่น
ได้แต่ครึ่งบาทลบ
อ๋อบ่ทันเพิ่นมามามาเอากับหนูก็ได้ดอกขนมสั่น
โอ้
มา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 เจอกันพอดี
ยายจะกินยังก็บ่ได้ยายก็ได้มาค่าโพด
ฮะ บ่
สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนลูก
โอ้ยังบ่ทันได้ก็บ่สวัสดีแล้วเนาะลูกเนาะ จ้างว่านะเอ้า
สวัสดีค่ะ
นี่
ให้นารวยรวยขายของดีค่ะ
นี่ เออนี่
ค่ะ ทานขนมแม่เปลือกเบิ้งลายแม่เอ้ยมาสั่นคนแจกขนมขนาดอยู่อำเภอยายละพาไปมาสั่นจ้อย
บ่ทันเอาขนมไป ฮะ อ๋อบ่ทันอยู่นี่สั่น
ค่ะขอบคุณเด้อนางเด้อ
ค่ะขอบคุณด้วยกันค่ะ
ให้นางขายของดีมากค่ะ
มาพ่อค้าได้กินที่นี้ อยากสาวแต่งงาน <laughs> เออ อ่ะขอให้เลือกผู้เฒ่าเลือกเอาจะกินยัง
โอ้ขนมผู้เฒ่าก็มีเอ้ย
เออผู้เฒ่า
มาต้น
อ๋อ เลือกเอาคอยให้เจ้าเลือก
นี่ขนมนี่ขนม
อาหารนะจ้า
โอ้โหเดี๋ยวไปห้อง
โอ้
อาหารมา
ยกจะได้กันไหน
ยาแน่นอน
เออไปอีกยกจะได้กันไหน
ยาแน่เลยเนี่ย
เออ
เออ
เจอผู้บ่าวโสดเมียมาอยู่นำ
โอเค แปดถุงแล้ว ปลาตอปะ ปลาตอไปเนาะ
แต่ มันมีอย่างกันเนาะบ่ะ โอ้เขาขายไอติม เขาขายไอติมนะคะ ขายยูคานะคะ แถวนี้ขายไอศครีมบ่ โอ้ นี่ไงเจอเด็กๆนี่ มาแต่ไสนี่
มาแต่อำเภอลูก
มาแต่อำเภอ
จ้า
เอาจ้าเราขนมก็สั่น มาแต่อำเภอ ได้ขนมหลายบ่
ค่ะ บ่ค่ะประธานคน
บ่ทันเพิ่น
ได้แต่ครึ่งบาทลบ
อ๋อบ่ทันเพิ่นมามามาเอากับหนูก็ได้ดอกขนมสั่น
โอ้พุ่น
มามามา
ป้าพุ่นแจกขนมพุ่นไว้สวัสดีเอาลูกสวัสดีค่ะ
<laughs> ขนม มาแต่ทำงาน
เอาลงก้อนอายหันแล้วนั่งลงลูก
มามา อ้าว มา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 เจอกันพอดี
ยายจะกินยังก็บ่ได้ยายก็ได้มาซ่าโพด
ฮะ บ่
สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน้ลูก
โอ ยังบ่ทันได้ก็บ่สวัสดีแล้วเนาะลูกเนาะ จ้างว่านะเอ้า
สวัสดีค่ะ
นี่
ให้นารวยรวยขายของดีค่ะ
นี่ เออนี่
ค่ะ
นี่
ประธานฮอตขนมแม่พลเบิงลายลูกเอ้ยว่าสันคนแจกขนมขนาดอยู่อำเภอยายละพาไปบ่ทันจ้อย
บ่ทันเอาขนมไป อ๋ อบ่ทันอยู่นี่สัน
ค่ะขอบคุณด้วยนางเด้อ
ค่ะขอบคุณให้กันค่ะ
ให้นางขายของดีมากค่ะ
โอ้ย
ขายร่ำขายรวยลูก
มาพ่อค้าได้กินที่นี่ แลกไอติมได้บ่
โอ้ละไอติมยายเขาจะบ่แจก
เออแลกไอติมได้บ่
ปีใหม่แล้วก็น่าจะแจกจะแถมยาย้นะอายนี่ก็ได้
เอ ยนะ แถมยายพุ่นน่ะ อยู่บ้านใดนี่โคกลางฮะ
อยู่ค่ะทางนั้นแล้วลูกโคกกลางกุนฮูนี่ลูก
เออ จ้าจ้า
จ้าขอบคุณมากลูก
เด็กๆได้ขนมแล้ว
บ่ทันจ้อยแม่เพิ่นละเบิ่งลายว่าโอ้ยแม่เอ้ยขอแจกขนมอยู่อำเภอว่าซั่น
เอ อบ่ทันจ้อย
พาลานไปเลย
เออไก่
ทันแต่ได้ขึ้นบ้านล้ม
อือหือ
ขนมแล้วบ่ได้
<laughs>
คนไปจับสลากเยอะ
จักรยานคนได้หลายจักคันบ่
โอ้หลายคันอยู่ลูก
หลายบ่
หลายคันอยู่
เออคนได้ก็โชคดีเนาะ
เฮาบ่ทันจับ
เออบ่ทันหาจับจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณเด้อนางเด้อยายกลับกันเด้อ ขอบคุณมาก
โอ้กินผู้เดียวสองอันพุ่นนะ
โอ้ยพูดลูกน้อง
บ่ลูกน้องผู้
เออน้อง
โอ้ไอติมเรียกไอติมคนแน่นะผู้บ่าวไอติมนี่
ได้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 
โอ้ย <laughs> บ่ดอกเว้าหยอกซื่อ
ได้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 
อ่ะ ให้พ่อค้าไอติมด้วย
โอ้ยเดี๋ยวไปเอาเงินเนี่ยกับแกมาก่อน
โอ้ยระดับเท่าแก่ผู้ได้น่ะนะ ไม่ธรรมดาบุ้ยพระแจกไอติมมันพ่อค้านะ
ครับครับ
กินดีไม่แห้งเจ้าก็เด็กน้อยฮะ
บ่ เสียเมื่อให้ เสียเมื่อให้อังเปากับไอติม
<laughs>
เสียเมื่อให้อังเปาชื่อได้อยู่บ่
เยอะ ฮะก็ได้เนาะ
เอา กันอยู่บ้านยายไรที่อันแม่บ้านพาไปเด็กน้อยสองคนน่ะนะ
อ๋อบ่ เขาตัดอยู่ค่าก็ได้หลายอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
อืม
เอาเมื่อให้อันหลาน
เมื่อให้ร้าน
แม่นครับ
กินแล้วล่ะ ให้ร้านให้ยังเด้ ก็สิได้หลายอยู่เด้นี่ลำบักใหญ่บักใหญ่อยู่
แม่นแม่นมาก
กำลังดีเด้ลำนี่เนาะ
แม่นครับ
แล้วมันก็ขึ้นใหม่อีกบัดนี่
ขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่อีก
ประมาณ 4-5 ปีพอแล้วเนาะ
กะปี
ปีกว่าฮะ
ปีสองปีนี่แหละ
ปี2 ปีเขาก็ได้เงินอีกนี่เขาตัด
แม่นครับ
แน่ แต่ว่าดินมันจะเสียจังหน่อยพวกนี้
แม่นนะ
จอมปลวกเรียบร้อย
เรียบร้อย
แจกขนมเล็กน้อยไปเรื่อยๆล่ะ
มาแต่ใส่
อู้ยมาเราทั่วทิพย์ทั่วแดนสิเมื่อแล้วเมื่อย นั่งมอเตอร์ไซค์หลายเจ็บดาก <laughs> มันเมื่อยเลยใด
ครับครับ
เออคือเจ้านั่งรถให้ละมดมือแม่นบ่ มันก็เมื่อย เมื่อยก็ไป เงินบ่ปานได้ดอกเงินน่ะนะ ไปก็เด้อ
ครับผม
ขายดิบขายดีนะคะ
ครับโชคดีโชคดีโชคดีครับ
จ้าเจ้าบ่พบพ่อเขาอยู่อันแถวหมู่บ้านเขาสิเลี้ยงไอติมเด็กน้อย
เช่นกันเช่นกัน
บ่ค่อยมีเด็กน้อยล่ะ
ไปทางใดเนี่ยไปทางใด
เอากลับบ้านแล้วค่ะ
เอา
ก็ขายได้หลายอยู่แล้วเนาะนี่
ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ หลายอยู่หลายอยู่
เดี๋ยว
มื่อนี้ไม่ได้กินไอติมนะครับกินของหวานหลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นเบาหวานค่ะทุกคน บ่สู้เด้เป็นเบาหวานเนี่ย ตอนนี้ก็เดินทางเข้าหมู่บ้านก่อนนะคะหมู่บ้านโพธิประสานนะคะ อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครบ้านเราเองนะคะ เจอเด็กก็ให้ไปค่ะ ให้ผู้เล็กผู้น้อยบริมีหลายนะคะต้นอย่างนี้ ผู้บ่าววัยรุ่นนะคะ เอ้ยวัยรุ่นสิ่งเด้อ สิ่งไรสิ่งไร อ้วนอ่ะ สู่วัยรุ่นบ่ได้ควนกวบ โอ้ อ้วน โอ้ สุดยอดเลยวัยรุ่นดิ นะ อีกแล้วควันกบ โอ้ยนั่งรถหลายเจ็บพระดางทุกคนค่ะ บางทีก็นั่งรถมากก็เจ็บนะเราต้องไปปาดเบาะใหม่นะคะเนี่ย ไม่ไหว ดากจะระบมหมดแล้ว อะไรเนาะขับรถมากผม เจอเด็กน้อยบอกนะคะบอก หน้าปลังคืออย่างนี้ โอ้ยเจอผู้เฒ่า <laughs> จอดบ่ทันแล้ว เดี๋ยวไปพ่อนะแจกจ่ายขนมคนทำงานก่อนนะคะ โอ้ส่วนมากก็มาจากให้จากนานะคะ มาแต่ไซเด้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ เดี๋ยววันนั้นแหละ <laughs> ปล่อยจะได้แหละอุ้ยน่าปังงามแหง อย่าพี่น้องค่ะบ้านนี้ บางคนก็แจกบางคนก็ไม่ได้แจกนะคะ โอ้ยเจอผู้บ่าวโสดเท่านี้ มา บ่มีเด็กน้อยแจกก็แจกผู้เฒ่าเลยล่ะวะ
หมอแจกซอง
แจกซองแต่งงาน
ว้าย
<laughs>
เราไปแจกลูกซองโจ๊กแม่ดอกเสื้อกันหนาวดอก
ว้าย เนี่ยนะ
เออคือ
เสื้อกันหนาวโอ้ยสายแบตหนูตกด้วยนี่
โอ้ดำ
ไม่สายแบตเตอรี่ บ่มีดอกเจ้าเสียมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเอาอยู่บ่
โอ้จัด
เสื้อผ้าผู้หญิงก็เอาไปให้เมียให้กิ๊ก
จะไปให้ผู้หญิงอะเนาะ
บ่เอาไปให้กิ๊กจ้ะ
ลูกหลาน
เอาไปให้กิ๊กเอาไปให้เมียบ่ได้
<laughs> เออเนาะเจอผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นี่ มากินขนมกัน
เฮ้ย
ขอให้เลือกให้ผู้เฒ่าเลือกเอาจะกินยัง
โอ้ขนมผู้เฒ่าก็มีเอ้ย
อ๋อผู้เฒ่า
สาธุ
อ๋อ เลือกเอา
นม
ปล่อยให้เจ้าเลือก
โอ้ยนม
เด้อเด้อ
กินขนมนี่ตัวไหน
อาหารนะจ้า
โอ้โหตัวไปหอบ
โอ้
อาหาร
ยุบจะ
ย
มา
ได้กันเลย
อยากได้
จ้าแน่เนาะ
เออไปอีกยุบจะได้กันเลย
จ้าแน่เลยเด้อเนี่ย
เออ
เอ้ย
เจอผู้บ่าวโสดเมียบ่อยู่นำ
หม้อกาแฟไหนเนาะ แต่อีกแล้วทางอีก บาโตปะ
เนี่ยเจียน
บาโตบุญเนาะ
แล้วแต่
พอดีกิน
ขอบคุณครับ
ขึ้นเตาบนขึ้นเตา
จ้า บ่มีเด็กน้อยแจกก็แจกผู้เฒ่าเจ้าคุณย่านยังบ่เด็กน้อยแจกหลายแล้วนะ
โอ้ เออผู้เฒ่าก็
แต่ว่าบ่เห็นเด็กน้อย
ผู้เฒ่าก็กินขนมได้คือ
ใจดีเนาะ
แม่นผู้เฒ่าก็จ้านะ
กัน
ทักทายไม่ว่าไม่ใจดีไหม
โอ้ยใจดีตลอดกาลทีเดียว
คนที่ใจดีมาก ขอให้มีเงินมีทอง
ใจดี สาธุ
เออผู้เฒ่าไอ้เกราะนาปรัง
ร่ำรวย
ฮะ
โรนสูบโดเจ้ากิน
สุขภาพแข็งแรง
อ๋อสาธุค่ะคือ
สูบโดเจ้านาปรังเลย
ความ
กัน
สวยๆแบบนี้ตลอดไป
แล้วก็
สาธุขอบคุณหลายๆ
ใจ โซลาร์เซลล์อยู่หิสูบ
ความสวยไม่ยั่งยืนความดีสิยั่งยืน เนาะ
แซ่บอ่ะ
เอ็มอ่ะ
อืม
เอ็มกินอีก อยากได้ก็เอาอีกไม่ยากดอก
ฮะพอนะดูแลก็เจอ
เอาไว้เด็กน้อยแจกเด็กน้อยไปเรื่อยๆค่ะหมดก็ซื้อไม่ เงินเบิดกับพักก้อน <laughs> อีหลีได เงินเบิดกับพักก้อนเนาะ
เออตกลง
โอ้
จะว่าให้น้อย
แม่นฮะจะขอเจียวะพี่นะตบของหวานนะ
ตกเรื่อง
ที่โป๊ะไว้เด้อทนายเด้อ
แล้ว
จูวะ
เดี๋ยวว่าเจอ
เจียแต่เมือกแต่แล้วไม่เลี้ยนะฮะนะ เฝ้าหน้าปลังเนาะแต่หน้าปังท่านี้งามเนาะ ถ้าหน้าปีเลยแปะน้ำท่วม เบิดหน้าปีเนี่ย บ่เหลือ จูไว้เฮ็ดแต่ไหน ไปหาแจกแถวหมู่บ้านก่อนหมดที่กับเมื่อ หมดแล้วก็กลับนะคะ ตอนนี้ยังไม่หมด ให้ไปเรื่อยๆ สอนแต่แบบเขางามแห้ง คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ด้วยนะคะ ความดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองนะคะ